ทำงานจนห้องเย็นนะครับ อุณหภูมิก็จะลดลง ที่ สามสิบ องศานะครับ พัดลมตัวนี้จะตัดการทำงาน สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง Kit DiY นะครับ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอการต่อวงจรช่วยเพิ่มความเย็นนะครับ ช่วยเพิ่มความเย็น ในวงจรนี้ก็คือ เป็นวงจรเกี่ยวกับ แอร์นะครับ แอร์ทำความเย็นนะครับ ในห้องที่เราต้องการให้มีความเย็นตลอดเวลานะครับ เป็นการทำงานของแอร์สองตัวนะครับ ตัวหลักก็คือทำงานตลอด ส่วนตัวที่สองก็คือจะทำงานตอนที่อุณหภูมิในห้องสูงขึ้นนะครับ ตามที่เราตั้งไว้ที่ตัวตั้งอุณหภูมินะคือคือ Temp Controller นะครับ ขณะที่แอร์ตัวที่สองทำงานจนความเย็นถึงระดับที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ แอร์ตัวที่สองก็จะหยุดทำงานนะครับ ให้แอร์ตัวที่หนึ่งทำงานต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปชมการต่อวงจรเลยครับ อธิบายการทำงานของวงจรนะครับ พัดลมตัวนี้นะครับเป็นแอร์ตัวที่หนึ่งนะครับ ส่วนพัดลมตัวนี้เป็นแอร์ตัวที่สองนะครับ การทำงานก็คือพัดลมตัวนี้เหมือนแอร์ตัวที่หนึ่งเนี่ยทำงานตลอดนะครับ จะตัดต่อกันอยู่ที่ตัวเช็คอุณหภูมิของตัวแอร์เองนะครับ แอร์ตัวที่หนึ่งทำงานไปเรื่อยๆนะครับ จนอุณหภูมิเริ่มสูงนะครับ ตามที่เราตั้งอุณหภูมิไว้นะครับ จนถึงอุณหภูมิที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ ความสูงอุณหภูมิเริ่มสูงนะครับ แอร์ตัวที่สองก็จะทำงานนะครับ มาทำความเย็นช่วยให้อุณหภูมิในห้องลดลงนะครับ ความเย็นของในห้องนะครับ จนถึงอุณหภูมิที่เราตั้งไว้นะครับ พัดลมตัวที่สองนะครับ แอร์ตัวที่สองก็จะหยุดหยุดการทำงานนะครับ ส่วนแอร์ตัวหนึ่งก็ทำงานอยู่นะครับ การทำงานนะครับก็จะมีโหมดให้เลือกนะครับ ทั้ง auto manual นะครับ ส่วน lamp นี่ก็จะเป็นไฟแสดงสถานะของแอร์ตัวที่หนึ่งตัวที่สองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อวงจรครับ เริ่มที่ตัว Temp Controller นะครับ ก็คือตัวเช็คอุณหภูมิ ตัวตั้งอุณหภูมินะครับ ก็จะมีสายไฟอยู่สองชุดนะครับ เป็นไฟเข้านะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ ส่วนอีกขั้วหนึ่งก็จะเป็นไฟออก Output นะครับ ออก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี เหมือนกัน ชุดที่ผมต่อเข้ากับชุด terminal ไปแล้วนะครับ nine neutral ส่วนตัวด้าน Output เราไปต่อเข้ากับคอยของรีเลย์ ซี อาร์ หนึ่ง ที่ขา สิบสาม สิบสี่ นะครับ ต่อไปครับเรามาดูชุด Selector Switch นะครับ Selector เอ่อ Selector Switch จะมี สอง ตัวนะครับ อันนี้ควบคุม Air ตัวที่ หนึ่ง ก็คือตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ควบคุม Air ตัวที่ สอง สายไฟด้านหลังก็จะมีทั้งหมด สี่ เส้นนะครับ ก็จะมี สอง เส้นนี้ก็จะเป็น Auto Manual นะครับของ Air ตัวที่ หนึ่ง ส่วนสายไฟเส้นนี้ก็จะเป็น Auto Manual Air ตัวที่ สอง นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อสายไฟเส้น manual ก่อนนะครับ นำสายไฟจากขั้วของ manual Selector Switch นะครับ มาต่อเข้ากับคอยรีเลย์ ซี อาร์ สอง นะครับ ที่ขา สิบสี่ นะครับ ส่วน manual Selector Switch ตัวที่ สอง นะครับ ต่อเข้ากับคอยรีเลย์ ซี อาร์ สาม นะครับ ที่ขา สิบสี่ เช่นกัน ต่อไปเรามาดูโหมด auto นะครับ ของ Selector Switch ตัวที่ หนึ่ง นะครับ เรานำสายไฟต่อเข้ากับขาเบอร์ เก้า ของ รีเลย์ ซี อาร์ หนึ่ง นะครับ เข้าเบอร์ เก้า นะครับ ขาออกนี้ออก สอง ขั้วนะครับ ออกที่ขา หนึ่ง กับขา ห้า คือออกทั้งหน้า เอ็น โอ และ เอ็น ซี นะครับ แล้วจากขั้วสายไฟชุดนี้นะครับ ไปต่อเข้ากับคอยของรีเลย์ ซี อาร์ สอง ที่ขา สิบสี่ ต่อไปครับ สายไฟเส้นนี้นะครับ โหมด auto นะครับ ของ Selector Switch ตัวที่สองนะครับ ต่อเข้ากับขั้วของรีเลย์ ซี อาร์ หนึ่ง ครับ ที่ขา สิบ เข้าขา สิบ นะครับ ออกขา เจ็ด ของ Socket Relay ซี อาร์ หนึ่ง เข้าต่อเข้ากับคอยของ Socket Relay ตัวที่สามนะครับ ที่ขา สิบสี่ ต่อไปครับ เรานำสายไฟนะครับ หนึ่งเส้นนะครับ ต่อเข้ากับขาเบอร์ เก้า นะครับ ของรีเลย์ ซี อาร์ สอง กับ ซี อาร์ สาม นะครับ ไฟเข้าขาเก้า รีเลย์ ซี อาร์ สอง ออกที่ขาห้านะครับ เราต่อเข้ากับ สายไฟนะครับของ แอร์ตัวที่หนึ่ง ส่วนขาห้า รีเลย์ ซี อาร์ สาม ต่อเข้ากับ แอร์ตัวที่สองนะครับ ตอนนี้เราต่อวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมใส่รีเลย์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการทำงานของวงจรดู On Main Breaker ครับ Bit Selector ไปที่ Auto นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโหมด Auto ก่อน อุณหภูมิตอนนี้ครับ ยี่สิบสามจุดสอง องศานะครับ เปิด Selector Switch ตัวที่หนึ่งครับ แอร์ตัวที่หนึ่งทำงานนะครับ ส่วนตัวที่สองนี่ยังไม่ทำนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้อุณหภูมิมันสูงขึ้นนะครับ ที่ สามสิบสาม องศา พัดลมแอร์ตัวที่สองจะทำงาน อุณหภูมิเริ่มสูงครับ สามสิบสาม องศานะครับ แอร์ตัวที่สองทำงานนะครับ ตอนนี้ห้องเริ่มเย็นแล้วนะครับ อุณหภูมิก็จะลดลง อุณหภูมิจะตัดพัดลมตัวแอร์ตัวที่สองจะตัดการทำงานที่อุณหภูมิ สามสิบ องศา แอร์ที่หนึ่งยังทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโหมด manual บ้างนะครับ off จุดการทำงานทั้งสองตัวนะครับ เรามาดูโหมด manual นะครับ ของแอร์ตัวที่หนึ่ง ส่วนแอร์ตัวที่สอง ทำงานได้นะครับ ผมจะ off แอร์ ตัวที่หนึ่งไม่ทำงานนะครับ แต่ผมจะโหมดเปิดโหมด auto แอร์ตัวที่สองไว้นะครับ แล้วผมจะทำให้อุณหภูมิมันสูงขึ้นนะครับ เรามาดูว่า แอร์ตัวที่สองจะทำงานหรือเปล่านะครับ อันนี้อุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เริ่มร้อนนะครับ ไปถึง สามสิบสาม องศานะครับ ที่เราตั้งไว้ แอร์ตัวที่สองทำงานนะครับ ทำงานจนห้องเย็นนะครับ อุณหภูมิก็จะลดลง ที่ สามสิบ องศานะครับ พัดลมตัวนี้จะตัดการทำงาน ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมสามารถนำไปประยุกต์ดัดแปลงนะครับ อาจจะไปต่อวงจรนึง อย่างอื่นก็ได้นะครับ ที่มันสัมพันธ์ ที่ต้องการให้ ปั๊มทำงานแบบนี้หรือว่าเป็นแอร์นะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดถูกใจนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง Kit DiY ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ